รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โต๊ะแชร์มหาชน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โต๊ะแชร์มหาชน รายการที่ชวนเหล่าซุปตาร์มาร่วมล้อมวงเล่าเรื่องราวที่มหาชนอยากรู้
สมัยตลกคาเฟ่นี่คนดูถูกเยอะไหมครับ
เขาน่าจะใช้คำดูถูกเป็นแรงผลักดันหรือเปล่าคะ
เปิดอกคุยกันแบบแฟร์ๆแชร์กันได้ทุกเรื่อง
วันนี้มหาชนอยากรู้เรื่องคำดูถูก
ก็ก่อนที่เราจะเริ่มหัดเพลงฉ่อยหรือเป็นลิเกอะไรเงี้ยก็มีคนดูถูกว่าเต้นกินลำกินเฮ้ย
เขาดูถูกว่าจะเป็นนักร้องได้เหรอถ้าออกมานะอย่าเอามาเปิดเครื่องเสียงเขานะ
เรื่องที่มหาชนไม่เคยรู้จะได้รู้ที่นี่ที่เดียว
เกือบหวิดสิ้นชื่อทั้งครอบครัวเพราะโดนวางยา
ถ้าผมคิดนะอย่างน้าพวงกับน้าโย่งเนี่ยผมตัดทิ้งเลยเพราะว่าไม่มีใครวางแล้วเพราะว่าอีกไม่นานก็ไปแล้ว
นำทีมแชร์โดยนีโน่ เมทนีและวิลลี่ แมคอินทอช
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่คนเหล่าซุปตามาตอบคำถามที่มหาชนอยากรู้กันครับ
พร้อมที่จะเผยความลับนะครับแม้แต่คนในวงการเดียวกันเนี่ยยังเดาไม่ถูกในรายการ
โต๊ะแชร์มหาชน
วันนี้นะครับรวมคนที่เรียกได้ว่าเป็นไอคอนของศิลปะวัฒนธรรมไทยเลยทีเดียวนะฮะ
แต่ละคนนี่เรียกได้ว่าเป็นแถวหน้าของวงการไม่ว่าจะเป็นเพลงฉ่อยหรือลิเกครับ
นะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปพบกับโชว์ของพวกเขาได้เลย
ผักจ้าผัก ใครจะซื้อผักบ้างจ้า ฉันเป็นแม่ค้า แสนคึกคัก มาขายผัก ขายผล มาขายในโต๊ะแชร์มหาชน ชิมแล้วสุขล้นมีแรง ผักจ้าผัก
อารมณ์ ชมตลาด
ซื้อผักไหมจ้า
ของ เกลื่อนกลาดกายกอง
เยอะเลยจ้า
แต่พอมองเห็น ราคาของ ต้องหม่นมอง หน้าแห้ง ขอถามหน่อย คุณแม่ค้าง
ว่าไงจ๊ะ
ผักที่นำมา สดใหม่
จะซื้อพืชผัก ตัวไหน
ราคาเท่าไร โปรดแจ้ง
มันถูกทั้งหมดเลยลูกจะเอาตัวไหนบอกเลยจะเอาแบบไหนผลไหนบอกมา
พอดีว่าผมจะมาดูมะนาวนะครับ
มะนาว
ใช่
นี่เลยนี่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 โอ้โห
ลูกใหญ่มากเลยครับ
เห็นไหมจากฟาร์มเลย
ผมจะซื้อสักโลนึงนะครับ
ไม่ได้ขายเป็นโลจ้ะ
ไม่ได้ขายเป็นโลเหรอครับ
ที่นี่ขายเป็นลูก
ขายเป็นลูก
จ้า
งั้นผมถามราคาหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยจ้าห้าสิบ
โอ้ถูกมากเลยครับ
ใช่ถูกมากๆเลย
ลูกใหญ่มากเลยขายแค่ห้าสิบสตางค์เองงั้นผมเอาหมดนี่เลยครับ
อ่ะห้าสิบบาทค่ะหนึ่งลูกอ่ะ
เออห้าสิบบาทลูกเดียวก็แค่ห้าสิบบาทก็ไม่แพง
ทำไมอ่ะ
โอ้ทำไมแพงอย่างนี้ครับเนี่ย
ไม่แพงนี่มัน
ผมไม่เอาผมไม่เอามะนาวแล้วครับ
เอา
ข้าวโพดแล้วกันครับ
ข้าวโพดเหรอ
ครับฝากเท่าไหร่
ข้าวโพดถูกมากเลย
เท่าไหร่ครับ
โอ้อันนี้เหรอคะขายเป็นฝักเหมือนกัน
เท่าไหร่ครับ
ฝักละร้อยเดียวจ้า
โอ้ก็ไม่แพงนะครับมะนาวห้าสิบข้าวโพดเนาะเอ้ย
ทำไมอ่ะ
มีอะไรถูกบ้างครับเนี่ย
ถูกแล้วถูกมาก ถูกจริง
ๆโน่นก็แพงนี่ก็แพง
ๆไม่แพง แพงที่ไหน
ราคาแรงจริงๆ
เนี่ยลูกละเจ็ดสิบเอง
แพงไปเสียทุกสิ่ง
ถ้าทางจะอารมณ์เสีย
ไม่ได้ช้อปปิ้งแล้วแบ่ง จะซื้ออะไร
เจ็ดสิบ
ก็ไม่กล้า
ทำไมอ่ะ
ยุคนี้ ราคาแพงแพง ไม่ไหวหรอกครับ
เจ็ดสิบบาท
ทำไมแพงแบบนี้ครับเนี่ย
ไม่แพง
ไม่แพงนี่ไง
ของปลูกเอง
คุณมาหลายบาทมากเลยมีมาแค่สองร้อยครับเนี่ย
ชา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  ชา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 
ค่ะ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 
โอ้ยนี่กระชานุกคาแล้วเมื่อไรจะได้ร้องล่ะครับ
เชิญครับเชิญครับ
วันนี้สามนางมาตลาด เราไม่ควรพลาดและมาจับใจ
อยากจะมาหาของกินกันสักหน่อยที่เอเล็ดนะอร่อยนะมันมีก็อะไร
มีอะไรขายมั่งเราจะอยากจะซื้อสักหน่อยเพราะว่าแม่บ้านเขาสั่งมาบอกว่า
เดี๋ยว นี่ร้องร้องอยู่ใช่ไหม กำลังร้องอยู่นะ
โอ้ถ้าร้องแบบนี้คุยเหอะ
เริ่มมาก็ฮาเลยนะเนี่ยนะนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูลิเกปะทะฉ่อยกันต่อสนุกแน่นอนห้ามพลาดนะครับ
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มห ชน
นะ
มีอะไรขายมั้งเรา
โอ้จ้า
มากมายจะเอาอันไหนบอกเลยพืชผักเยอะไปหมดเลยไม่แพง
ขาย ขายยังไงขายยังไง
เฮ้ยยังเอามาขายอีกเหรอ
ทำไมอะคะเนี่ยมันบอกโหมัน
ใครจะซื้อเนี่ย
อร่อยมาก
ทำไมอ่ะ
โอ้ข้าวโพดอะไรมีแต่เม็ด
ไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อเลย
เอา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 เม็ดออกเอาเม็ดออกกินกินข้างในมันก็ได้
เออ
อันนี้อย่าไปซื้อนะครับนะ
อะไรอะไร
ทำไมอะไรอะ
โหภาระโหภาระ
ไปพูดกลับกันเออไปเรียกโห
พูดกลับกันมันก็เป็นภาระ
ใช่
พวงนี้
ฮะ
เก้าสิบ
ว่าจะซื้อนี่ไม่ไม่ต้องซื้อแล้ว
เก้าสิบบาท
ทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ซื้อไปก็กินไม่ได้พวงเอ้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันอยู่ในถุง
โอ้ย ตังโง่ซื้อไปเถอะ
เออ
กินถุงให้หมดซะก่อนแล้วค่อยกินข้างใน
เออเออไอ้ฉลาดไอ้ฉลาดหัวไชเท้าเนี่ยราคา
ใช่ อยากได้กี่หัวบอกมาเลยหัวละเอาหัวละนะ
เอา หัวละ
ง่ายๆละสองร้อย
โอ้ยเว้ย
ไม่ไหว
อิ้ว
อุ้ย
ไม่ได้โหไม่ได้แห่นะ
โอ้ย อันนี้หัวละสองร้อยราคาไม่น้อยอันนี้
เออ
แพง
มัน
ร้อย
มาก
แพงไป
ไม่แพง
โอ้ยทำไมข้าวของก็ในยุคนี้ถ้าแพงจนหูฉี่ไม่เข้าใจ
โอ้ยมันแพงน่าดูแพงเสียจนหูฉี่ได้อีก
ใช
เออแพงหูฉี่
่
หูฉี่เอาก็หูฉี่
โอ้ ย
มันเป็นครับโอ๊ยทำไม
เอา เราเห็นเขาโอ้ยไง
โอ๊ยร้องต่อเลยร้องต่อกันดิร้องต่อกันได้ได้
เออลองต่อ ลอง
เอ
ลอ้งต่อเล่น
ย อันนี้ก็กำละละเก้าสิบ
เก้าสิบเอง
โอ้ย
โอ้ไม่กล้าหยิบนี่มันแพงไป
ส่วนหัวใช้เท้าละหัวละสองร้อย
โอ
อ้าว้
ย
โอ๊ยทำไม
โอ้ย เนี่ยอันต้องต่อเขาด้วย เออช่วยกันต่อดิ
ส่วนหัวไชเท้าเนี่ยหัวละสองร้อย
โอ้ย
อ้าว
มันน้อยไปไหม
อ่ะ
เฮ้ยมันแพงไปหน่อยใช่กันหรือไม่
จะเพิ่มราคาซะหน่อย
เออเออ
มะนาวนี้ลูกเท่าไหร่จ๊ะ
ลูกเท่าไรว่าลูกเท่าไร
จ้า
อ้าวอาลูกเท่าไร
เอาลูก
ก็ลูก
จ้า
เท่าไห
เท่าไร
จ้า
ร่
มะนาวลูกละห้าสิบ
โอ
นั่นแล้ว
้
อยากจะหยิบ เอาไป
โอ
โอ้ย้ลูก
ย
เอาไป
ละละตั้งห้าสิบ
เอาไป
ราคาสูงลิบจะเอาไปทำไม
เออไม่กล้าซื้อเลย ผู้เธอเอ๋ยแล้วมันแพงจะตาย
ยุคนี้ของแพงอย่างนี้ในยุคของแพงกันอย่างนี้อ่ะ ทำไงดีเราควรทำยังไงเหมือน
โอ้
เหมือนเดี๋ยวเหมือน
ยุคนี้อ่ะ
เหมือนจะค่อม
ขนาดตีเองยังคว่ำ
ดูเหมือนจะค่อม
อันนี้กลองไม่ใช่มอไซค์
เออ คว่ำทำไม
เอ
เอ้ยเราต้องประหยัดกันไว้ก่อน
ใช่
ของแพงต้องประหยัดละกันไว้ก่อนจะได้ไม่เดือดร้อนเวลาใช้จ่าย
งั้นก็ลองไปให้ชัดๆเราควรประหยัดกันอย่างไร
ยับยั้งชั่งใจละกันไว้มั่งมาตลาดไม่ต้องเอาตังค์ติดตัวไป
เออพอเจอข้าวของ ที่ต้องการสตังค์อยู่บ้านเราก็ซื้อไม่ได้
เราก็ซื้อไม่ได้แต่ถ้าเดินเดินอยู่เราหิวอาหาร
เอาสตังค์อยู่บ้านแกจะหิวทำไม
ก็จะหิวทำไมเออถ้าไม่ต้องหิวก็ได้
ประหยัดประหยัด
ไอ้เรื่องฟืนไฟเปิดกันได้ทั้งวันไอ้เรื่องฟืนไฟไม่ค่อยประหยัดกันนี่กลางวีกลางวันก็ยังเปิดไว้
เขาให้เปิดไฟแล้วใส่หมวกกันน็อก เขาให้เปิดไฟใส่หมวกกันน็อก
ไอ้นั่นมันมอเตอร์ไซค์
ไอ้ที่แกบอกนั่นมันมอเตอร์ไซค์รีดผ้ารีดทีละหลายตัว เวลารีดผ้ารีดทีละหลายตัวถ้ารีดทีละตัวมันจะเปลืองไฟ
เวลาเปิดไฟก็เปิดให้หลายหลายดวงเวลาเปิดไฟเปิดทีละหลายหลายดวง ถ้าเปิดทีละดวงแล้วมันจะเปลืองไฟมันจะเปลืองไฟ
ไม่ใช่ มันคนละอย่างกัน
เอ้ามันก็เหมือนรีดผ้า
รีดผ้ารีดทีละหลายตัวไม่ใช่เปิดทีละหลายดวงมันคนละอย่าง
เปิดไฟเปิดแค่ทีละดวงเปิดหลายๆดวงมันจะเปลืองไฟ
อ๋อ เปลืองไฟ
มันจะเปลืองไฟ
เออเวลา ว่าเนี่ย ถ้าหากว่ากลัวเปลือง
เดี๋ยวนะไอ้คลิปร้องเมื่อกี้ตียังไงวะ
ว่างงกองแกนี่แหละ เอาเวลาถ้ากลัวเปลืองไฟก็ปิดไฟให้หมด เวลาขับรถแล้วเราก็ปิดไฟ
เฮ้ยถ้าปิดไฟขับรถชนนี่ว่าเดี๋ยวก็ขับไปชนกันตาย
อ๋อเหรอ อากาศมาชนกันตาย
ใช่ยังอัดรายการใช้พิธีกรทีละคนถ้าใช้สองคนก็เปลืองงบตาย
ชา ชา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 
หน่อยแม่
นี่ถ้ามามาสองคนเราค้านเลยนะ
ต้องต้องเข้าทีละคนเพราะ ยุคนี้ต้อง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 ประหยัด
ประหยัดประหยัดประหยัด
บ้านผมนี่ประหยัดนะ
ประหยัดขนาดไหน
เอาต้องรู้ประหยัดไว้ก่อนมีปลาดุกอยู่ตัวนี่นะต้องตัดครึ่งนะ
ตัดเพื่อ
เอาหัวขังแล้วเอาหางแกง
โอ้โยงถ้าเอาเอาหัวขังเอาหางแกงเอาหัวโขโยงมันจะไหวไง
เฮ้ยว่าไง
บ้านนี่บ้านผมเปิดดูดูโทรทัศน์นะต้องหลีตาข้างหนึ่ง
เอาไหม
เอ้าเดี๋ยวเปลืองไฟ
โอ้ เหมือนกันเลยยุคนี้ข้าวของมันแพงทุกอย่างก็แพงแล้วก็ใช้จ่ายอย่างอย่างพอเพียงประหยัดเข้าไว้ในเมื่อของแพงแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายกันเนาะคือวิธีที่หลีกเลี่ยงได้ดีที่สุดแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่ประหยัดไว้ประหยัดไว้
ใช่
ก็กินแต่พอประมาณ
เนี่ยและประหยัดอีกอย่างนะเวลามีงานเทศกาลอะไรเนี่ยไม่ต้องหาสามนะนะคะ
เอออันนั้นไม่จำเป็นต้องประหยัดนะไม่จำเป็น
แต่ว่า
เดี๋ยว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 ยุคเขาไม่หาลิเกหรอก
ตอนนี้ตาอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้
ตาโอ้เรียกตาเรียกตาเรียกตาเลย
เรียกตาเลยนะ
เฮ้ยนี่ปู่ปู่เขาเรียกปู่ตาเลยอ่ะ
ปู่ปู่
โอ้ยเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะอินเทรนด์มากๆเลยนะครับยุคของแพงแบบนี้มันแพงไปหมดแต่อย่าว่าประเทศไทยแพงมันแพงทั้งโลกตอนนี้
ว่ามะนาวว่ามะนาวแพงเลยนะ พวกรถซุปเปอร์คาร์แพงกว่ามะนาวอีกนะตอนนี้
เอา
เฮ้ยจริงเหรอ
ไปเทียบกันได้ยังไงอะ
รถกับมะนาวก็แพงกันอยู่แล้ว
คือว่าราคาต่างกันเยอะ
ขอขอต้อนรับน้าโย่งน้านงน้าพวง
สวัสดีครับ
คุณแบงค์ศรรามนะครับคุณจิ้งหรีดขาวสวัสดีครับ
เดี๋ยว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 ปกติ หนึ่งสองสาม
ครับ
สี่ห้า
อ้าว
วันนี้คุณเป็นพิธีกรคนเดียวผมมากับเขา
ลี่ลี่ลี่เล่นอย่างเงี้ยรู้นะจะเอาสองเด้ง
ช่วงนี้ค่าเทอมมันแพงนะแขกเชิญเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันต้องมีหกคน
ใช่
นะฮะแต่คนหนึ่งเปิดแบบธรรมดาธรรมดามันไม่ได้เพราะว่าเขามีตำแหน่งติดตัวเป็นมิสแกรนด์ มิสแกรนด์ขอต้อนรับอิงฟ้า
ดิฉันก็เดินได้
ไอ้ไหนไหนดูเนี่ยเพลงมา
เออ
ไม่ศรรามเขายุ
เขายุพี่ก็พี่ก็เดินได้
วันนี้แล้วถ้าลื่นล้มไปนี่พี่อำถามหานะ
พี่อำอะไร
อัมพาตอัมพาต
คือจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ติดตามน้องเขามาตลอดเลยนะพี่โย่งติดต่อติดเราติดตามมานะเพราะว่าแหมพอพูดผิดพูดถูกเลยเจออิงฟ้าเข้าไป
นี่นี่แหมเราจะจะอิงไปทางติดต่อใช่ไหม ติดตาม
ติดตาม เขาไม่ใช่เป็นมิสแกรนด์อย่างเดียว
ครับ
เขาเป็นหมอ
หมอหมออะไรอ่ะ
หมอฉีดยา
หมอทำขวัญนาคไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นมิส
เขาเคยได้ชื่อว่าเป็นหมอขวัญนาคที่สวยที่สุด
งั้นถ้าถ้าถ้าเป็นหมอทำขวัญนาคงั้นผมมีนาคมาครับวันนี้ นาคมาครับ
เอาบวชเลยจะให้บวช
สักหน่อยสักหน่อย
ขอลูกคอสักหน่อยขอลูกคอสักนิดหนึ่ง
โอ้นาคจ้า
จำจำไว้
กาขอสั่ง น้ำตาไหลหลังก่อน จะจากไป
พ่อนาคพ่อนาค
ถึงแล้วหนอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว
ไม่นึกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่นึก
ผมว่าน้าพวงเขาก็ตั้งใจดีนะครับเขาพยายามเล่น
เป็นพ่อนาค
พ่อนาคเล่นเป็นพ่อนาคเสียงดีนะ
เอาเป็นหมอทุกวัน
เสียงดีด้วย
เมื่อกี้แหล่อะไรนะแหล่
สีกาสั่งนาค
สีกาสั่งนาคสอนสอนน้าพวงหน่อยได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
อีตอนงึกงึก
ลองลองลองเนี่ยเดี๋ยว โอ้ได้ได้
ลอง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 
เออเออเออ
โดนอีกแล้วโดนแล้ว
โดนกันอีกแล้ว
ยิ่งร้องยิ่งเจ็บ
เอาเชิญทุกท่าน
เชิญเชิญ
เลยนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเลยนะครับ
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน แค่เปิดมาก็สนุกแล้ว
ใช่แต่ช่วงแรกของเราคือช่วงคำถามมหาชนนะครับสนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆครับ
นะครับ
เป็นการรวบรวมคำถามที่มหาชนอยากรู้เรื่องมากๆ
มหาชนนี่เขาอยู่วัดไหนครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มหาที่อยู่วัดครับหมายความว่าคนทั่วๆไปหมู่มวลมหาชนคือคนกลุ่มมากนะครับอยากรู้เพราะฉะนั้นพวกคุณจะต้องตอบคำถามให้เราและก็ท่านผู้ชมแบบไม่กักตอบจริงๆ
นะครับ เรื่องราวที่มหาชนอยากรู้เกี่ยวกับผู้มากที่สุดก็คือ
น้าโย่งครับตอนเป็นสมัยตลกคาเฟ่นี่คนดูถูกเยอะไหมครับ
น้าพวงน้านงเนี่ยสมัยก่อนคำดูถูกน่าจะแรงกว่าสมัยนี้นะเพราะว่าเขาเป็นแบบตลกคาเฟ่ด้วย
แบงค์เนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยเป็นลิเกตัวพ่อเลยครับ กว่าจะเป็นลิเกเงินล้านได้เนี่ยก็ต้องโดนดูถูกมาเยอะเลย
อิงฟ้าสวยนะครับแต่กว่าจะผ่านมาได้ขนาดนี้ก็สู้น่าดูเลย
ใครเคยดูถูกอิงฟ้านี่ถือว่าพลาดมากเลยนะ
จิ้งหรีดขาวเขาน่าจะใช้คำดูถูกเป็นแรงผลักดันหรือเปล่าคะ
และเรื่องที่มหาชนอยากรู้เกี่ยวกับพวกคุณมากที่สุดก็คือ คำดูถูก
โอ้เอาแล้ววันนี้มหาชนอยากรู้เรื่องคำดูถูกซึ่งเป็นคำที่มันฝังอยู่ในใจของพวกเรากว่าเราจะมายืนอยู่จุดนี้ได้มันต้องผ่านมาทั้งนั้นแหละครับ
แทบทุกคนนักแสดงพอแบบไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาไปบ้างก็จะโดนอย่างตกอับใช้คำว่าอย่างเงี้ยนะครับมันก็เหมือนกับอ่าอ่านี่เป็นธรรมชาติของพวกเราที่จะโดนตลอดเวลาแต่อยากรู้ว่าคำดูถูกอะไรที่ มหาชนก็อยากรู้ว่าแต่ละคนโดนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มัน
แรงไปไหมหรือบางคนอาจจะ
หรือมันกลายเป็นแรงที่กระตุ้นที่เราทำงานอยู่ถึงทุกวันนี้ก็ได้
เป็นไปได้เริ่มที่น้าโย่งก่อนเลยครับน้าโย่ง
ก็ก็เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ
มีเหรอน้าโย่งมีเหรอ
ก็เยอะอยู่ครับ
สมัยไหนสมัยแรกๆเลยหรือว่า
สมัยตอนที่ผมเป็นเด็กว่าผมเป็นเด็กมาก่อนนะก่อนจะโตขนาดนี้
จริงเหรอ
ก็ เคยอายุสิบสองมาก่อน
เฮ้ย นี่ผมนี่ถ้าไม่พูดนะจำไม่ได้แล้วเออผมก็เคยสิบสองอยู่ปีนึงครับ
จริงๆ
นี่ไงนี่ไง
น้าโย่งเคยเป็นเด็กมาก่อนจริงตอนเป็นเด็กรูปร่างนี้เนี่ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยตอนเป็นเด็กรูปร่างนี้เนี่ยอายุเท่านี้แหละตอนเป็นเด็กอะ
อ๋อเหรอ
แหมสามน้านี่ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆเลยนะครับแต่เรื่องราวคำดูถูกของแต่ละคนจะเป็นยังไงติดตามดูกันต่อได้ในวันพรุ่งนี้ครับ
ทุกคนก็มองมองกันแล้วว่าไอ้ไอ้พวงรูปร่างอย่างนี้มันไม่มีเอกลักษณ์อะไรเลยจะเป็นเรื่องตลกได้ยังไง
โอเคถ้าอยากได้นักร้องไปเป็นนางงามก็ก็เชิญถ้าเลือกเราก็ได้แค่นักร้องแหละเอานักร้องมาเป็นนางงามทำไม